ฮัลโหลคุณโอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณโอค่ะคุณโอว่าไงเอ่ยมีอะไรมาแชร์คะ
อยากปรึกษาว่าเราจะปฏิเสธเพื่อนยังไงเวลาเพื่อนโทรมายืมเงินเราค่ะ
อ่าอันนี้คือเทคนิคใช่ป่ะเอออันดับแรกนะเราบอกเลยนะมายืมเงินเรานะถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆนะเราจะบอกว่าเฮ้ยแกอย่ายืมเงินฉันเลยก็พูดไปตรงๆแต่เอางี้ก็แล้วกันสมมุติเขายืมแบบว่าเขาขอยืมเราพันหนึ่งเราบอกว่าแกฉันเอางี้ก็แล้วกันฉันให้แกยืมแบบว่าเราหารแบบหารสี่อ่ะเธอเข้าใจความหมายป่ะ
เข้าใจค่ะ
เวลาเขายืมอะไรก็ตามเราหารสี่ถ้าเราไม่เดือดร้อนนะเราก็ให้มันไปหนึ่งส่วนนะแล้วเราบอกว่าอันนี้คือให้มึงเลยฉันให้แกแค่ได้แค่นี้นะแล้วแกไม่ต้องมาคืนฉันเลยเพราะฉันขี้เกียจทวงแล้วก็พูดกับว่าตรงๆว่าเออแกฉันเป็นคนที่ใครมายืมเงินแล้วแบบว่าฉันแบบขี้เกียจทวงอันนี้คือแบบสิ่งที่แบบสิ่งที่แบบว่าเราพูดกับเพื่อนตรงๆถ้าเป็นเพื่อนที่รักกันจริงๆนะคะบางทีนะถ้าเอ็นดูเขานะคะเอ็นเราจะขาดค่ะคุณขาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะที่จะแบบว่าทำอย่างนี้แต่ถ้าปฏิเสธไม่ได้บางทีป้ามีเทคนิคอย่างนี้เออเธอเราขอโทษจริงๆนะคือเราแบบว่าเงินในบัญชีเราตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วก็เปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บหน้าจอเงินเหลืออยู่เก้าร้อยกว่าบาทเองเธอที่เหลือเนี่ยแฟนเราเก็บหมดเราเราพูดอย่างนี้เลยแต่ถ้าบางคนที่แบบว่าเราดูแล้วแบบว่าเอ๊ะทรงไม่ดีดูท่าทางมันจะบอกว่ามาแล้วมันคงไม่ได้คืนแล้วเราก็ว่าเออเธอเรานะจะเล่าให้ฟังว่าเราไปดูดวงมาแล้วแบบดวงเราอะเงินเรามันเป็นเงินที่แบบใครหยิบไปใช้แล้วแบบไม่ใช้คืนเนี่ยเธอคือเราเราก็ไม่เป็นคนไม่ทวงใครอยู่แล้วแต่ว่าเงินเราเนี่ยใครเอาไปใช้แล้วมันแบบมันไม่ค่อยงอกงามนะเธอเพราะว่ามันต้องงอกงามในตัวเราเองเพราะมันเงินของเราอ่ะเราก็พูดเรื่องดวงไปแล้วทีนี้อีกวิธีหนึ่งนะอีกวิธีหนึ่งถ้าไม่งั้นเนี่ยเธอก็บอกว่าเออพอดีเลยเรากำลังอยากจะยืมเงินเธอพอดีเหมือนกันนะเพราะเราก็ไม่มีเงินนะอย่างเงี้ยเธอก็ตีบทชั่วไปเลยก็ได้นะบอกเฮ้ยแกฉันก็ไม่มีเงินเหมือนกันพอดีแกช่วงนี้แบบว่าแฟนฉันก็แบบว่าเฮ้ยแบบว่ารถต้องทำอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบตอนนี้ฉันก็ต้องทำบ้านเนี่ยบ้านฉันแบบว่าส้วมเพิ่งแตกเมื่อเช้าอะไรเงี้ยแกฉันก็แบบว่าจะยืมเงินแกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ใช้ความชั่วแบบให้เป็นประโยชน์โอเคไหม
อ่า เพื่อนจะรู้ว่าเราไปดูดวง โอเค
ค่ะนะเราขอให้เธอโชคดีแล้วรอดตัวจากการโดนยืมเงินนะโอนะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าโชคดีค่ะแต่อะไรก็ตามขอให้แบบว่าพูดจาแบบจริงใจกับเพื่อนนะ
อืม
นะโชคดีนะเรื่องเงินเนี่ยมันทำให้เสียมิตรภาพเยอะมากเพราะฉะนั้นอยากจะบอกกับทุกคนนะนี่คือเรื่องจริงบางทีพอให้เพื่อนยืมเงินปั๊บต่อให้เป็นเพื่อนรักกันก็ตามบางทีเรื่องเงินปั๊บมันจะเป็นแบบจุดนะจุดที่อยู่ในใจบอกว่าเออแบบเออมันเป็นชนวนทำให้เราแบบว่าโกรธแล้วก็ทะเลาะกันน่ะใช่ไหมพี่เต้ยมันก็คืออย่างเงี้ยพี่เราว่านะพี่พลอยบางทีแบบถ้าเป็นไปได้นะอย่าไปยืมเงินเขาเลยเราอย่าเดินไปยืมเงินเขาเลยคือแบบถ้าไม่มีก็ก็ไม่ต้องใช้ใช้เฉพาะเท่าที่มีแหละเราว่านะเพราะว่าถ้าไม่งั้นคุณก็จะมีความแบบเฮ้ยไปยืมเงินเพื่อนอ่ะเสียเพื่อนอีกเลยจะต้องไปหาเงินมาใช้หนี้อีกโอ้ยปวดหัวคุณเพราะฉะนั้นนะความขยันทำให้คนรวยอ่ะเราว่าคนรวยคนมีกินเพราะว่าขยันเราเชื่อเรื่องนี้จริงๆนะพอขยันแล้วมันก็จะทำให้เราแบบว่ามีตังค์ใช้อ่ะคือเราแบบเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะว่าคนอื่นมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่เรามีเท่านี้เราก็พอใจกินเท่านี้ใช้เท่านี้ก็พอแล้วอ่ะ